ฟ้าหลังฝน ฝนก็ยังปรอยๆ ท่านเจ้าของหอขอรับ เมื่อไหร่จะมาทำขอรับ <laughs> โอ้ ต้นไม้สดชื่นกันเลยทีเดียว สวนน้อยหอยหลอดน่ะ สารพัด <coughs> มาไล่มา ไล่มา อันนี้ถ้าบ่เชียงดาก็ผักงุ่นหมู อันนี้ไหว้พระเสร็จก็เอา ก็ไม่ เอาดอกมันโจ่งออกมาต๋ามเนี่ย พอมันออกก็เอามาใส่กระถางพ่อง ไปปลูกพ่อง ละไว้นี่พ่อง ขำอยู่เนี่ย นี่ต้นผักชี ภาษากลางเปิ้นฮ้องผักชี บ้านเฮาฮ้องผักป้อม นี่ผักกาด ผักกาดก็เฒ่าแล้วหั้น เม็ดผักกาดเพียบ ฝนซาสงสัยได้มาเก็บแล้วแหละ ออกตรงนี้นะ ออกตรงนี้นะ ต้นพริกนะจ๊ะ ผักป้อมตี้ยังหลงเหลืออยู่ อันนี้ผักไผ่ ผักไผ่ใส่ลาบ เหมาะนี่ ใบใหญ่อะ งามอะ ก็ไม้ก็มุ่นออกได้เปิ้นนี่ เก้าดอกนี่ คำปูจู้ หรือดอกดาวเรือง อันนี้บ่ค่อยหมกระถางเต้าใด ตะเข็บ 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 คุณตะเข็บเยอะมากอะช่วงนี้ นี่ ผักป้อมเปอร์ หรือผักชีใบเลื่อย นี่ มันหลู่ตี้อยู่ปะละเฮ้ย ตี้ใผตี้มันกะ อันนี้ <laughs> ผักแค ภาษากลางฮ้องหยังฮู้ ใบเหลือง บ่ฮู้เป๋นหยังเหลือง แต่อันนี้ใบบ่เหลืองก็มีเนี่ย แต่ใบหิ้น หิ้น หิ้นก็คือวินวินแหว่งแหว่ง เนี่ย แต่บ่ฮู้เป๋นหยังมันเหลืองอะ ดินบ่งามก็ว่าได้ มะเขือส้มสองลูกสุดท้าย ละไว้หั้นหื้อมัน เม็ดมันตกไปหั้น อันนี้ ใบรา ใบยี่หร่า ใบหยังสักอย่างนึ่ง กิ๋นแล้วแล้วก็เอามาซุกๆๆๆ ไว้เป๋น 10 ต้น ปู้นออกเหียต้นเดียว ออกมาได้ขนาดนี้ก็ถือว่าโอเค เดี๋ยวต้นพริกคงต้องย้ายออก เพราะจะเอาต้นนี้ไว้ เอาไว้คั่วแฮม เหมาะคั่วแฮม นี่ก็มะหินตี้ตกรถตัดโก้ง ยูเทิร์น จ้วยเป๋นคนดี จ้วยเปิ้นเอาออกมา แล้วก็นี่มันมีแก่นน้อยๆ บ่ตันเอาไปขว้างก็เลยงบกอบใส่หน้าซ่ารถมาขว้างเพ่ นี่อยากหื้อดูนี่ อยากหื้อดูนี่ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊น ไอ้สะระแหน่ เพ่ ความพยายามมัน ออกมาต้นสูงจ๋นแดดส่องบ่เถิงเนี่ย ตังลุ่มเพียบ เอามาปลูกอ้อเยาะสองสามต้น ออกเยอะขนาด ช่วงก๋างบ่ใค่ออก มาออกช่วงตี้มีแดดเนี่ย มุมกว้างก็ประมาณนี้ มะเขือเปราะ จะเปาะบ่เปาะบ่ฮู้นี่ มะเขียวครึ่งลึงนี่ เปาะแต๊ก็นี่ จุกูกะ <laughs> ก็ว่าหยิบผิดถุงมาเมื่อ พริกนะจ๊ะ ทั้งพริกเน่าพริกดีผสมปนเปกันอยู่ในนี้ ออกลูกไวมากนะจ๊ะ สงสัยใช้ปุ๋ยผิดสูตรนะ เนี่ย แมงวันนี่นะ นี่นะ ตั๋วดีเลยนี่ ทำผลิตภัณฑ์หยังออกมานี่กับมันไล่เกาะไล่กิ๋น นี่ผักกำก้อ อธิบายกลิ่นมันบ่ถูก จะว่าโหระพาก็บ่ใจ้ กะเพราก็บ่ใจ้ แมงลักก็บ่ใจ้ หลายๆ อันผสมกั๋น เม็ดออกพ่องแล้วเนี่ย เม็ดอย่างแมงลักเลยเนี่ย กำก้อเนี่ย ออกมาเป๋นต๋าๆ เนี่ย จะหลายหน่วยอะ เป๋นต๋าเป๋นต๋าอยู่ <laughs> โดนน้ำแล้วมันเหมือนแมงลักเลยอะ กำก้อจะหอมๆ ใส่หมกใส่แก๋ง กะเพรา หิ้นแล้วหิ้นอีก โหระพา มะเขือ ต้นหอม หอมหลวงนี่ หอมใหญ่ เอาหอมใหญ่มาใส่เนี่ย จะก๋ายเป๋นต้นหลวง เพราะหอมน้อยมันเขียม หอมน้อยแห้งๆ มันเขียม หายาก อันนี้ปลูกมะกรูด เพาะมะกรูด ไม่ออกสักกรูดเลยเนี่ย คุณหายไปไหนหมด อันนี้ทายอะไรเอ่ย ทายถูกก่อ ทายถูกไหม ทายถูกไหม ต้นอะไรจ๊ะ ใบขาวๆ เนี่ย ต้นมะหลอดเจ้า เพาะไว้หั้นน่ะ เผื่อปิ๊กบ้านไปปลูกหื้อหมดเลย นี่ก็ดอกดาวเรือง มะแขว้งขม นี่ขยายสาขา อาจจะใครมาปลูกเก๊าเดียว ต๋อนนี้มีหลายเก๊าละ ต้นหอม <laughs> โอ้ย ผักบุ้งเอามาปรับดิน จุหื้อดินหล้วนดินงามก่อน เดี๋ยวค่อยเซาะถั่วมาใส่ อันนี้ใส่กระถางใหญ่ไว้แล้วบ่มีตี้ ดินนี่ก็บ่งาม ก็มาแมะไว้นี่ก่อน ฝากไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยเอาดินสวยๆ มาหื้อวันหยุด วันหยุดบ่ได้ก็บ่ว่างสักเตื้อ ต๋ายก็แอ่วก็ไป ต้นพริกนี่มีตี้ปลูก ผักบุ้งนี่ได้ไปมื้อนึ่งละ ไฟแดง อันนี้ลืมผักขาวตอง งามอะ เอามาปลูกหย่อมเดียวเนี่ย แม่นหมดเนี่ย ก็อันนี้ปลูกต้นหอมผักชี นี่ออกมาละ ต้นเล็กๆ เล็กๆ อะ นี่เนี่ย เนี่ย ใบหยังบ่ฮู้ ผสมปนเป อันนี้กระเจี๊ยบ เพราะว่าเม็ดมันผสมอยู่กับเม็ดผักชี ป้าข้างบ้านเอามาหื้อก็เลยเอาใส่ไว้ตวยกั๋น ออกมาก็ดี จะได้ใส่ถุงให้หมด สวนน้อยหอยหลอดก็มีประมาณนี้ เดี๋ยววันหลังจะมาถ่ายทำก๋านปลูกต้นไม้หื้อผ่อ นี่เอาไปปลูกบ้านหื้อหมดนี่ เชียงดงเชียงดานี่ อันนี้ก็บ่หมอยู่กระถางนี่ เอามาบ่ได้ต๋ายสลวด ต้องปลูกอิสระ ดอกโหระพานะจ๊ะ ก่ายกองอยู่ตรงนี้ เราต้องเด็ด อันไหนที่มันดอกเราต้องเอาออก เอาดอกมันออก ถ้าเราไม่เอาเม็ดมัน เพราะมันจะทำให้ต้นไม้เหมือนยังสาวอยู่ตลอดเวลา จะมียอดให้เราเรื่อยๆ นะจ๊ะ สาบเสือเอาไว้เยียะหยัง เอาไว้ต้นนึ่ง เพื่อเป๋นแผล กะเพรา กำก้อ โหระพา ผักไผ่ ถ้ามีดอกเด็ดหมด เพราะว่ามันจะได้มียอดหื้อเฮาตลอดตลอด จบด้วยประการฉะนี้ บ่หันหน้าคนอู้สักกำ บ๊ายบาย